สวัสดีครับบอลมา
พอแล้วพอแล้ว BNK ครับ
วันนี้มากันอีกแล้วครับ
ครับ
ครบรอบการเลือกตั้งมันก็ต้องมีซิงเกิลเลือกตั้งซิงเกิลที่แล้วเป็นอะไรนะ BNK Festival ไม่ก็ตอนนี้วันนี้เราก็มาเปิด High Tension นะครับทั้งหมด30 แผ่นวันนี้30 แผ่น
30 แผ่นครับ High tension นะครับ
เป็นธรรมเนียมที่เราจะต้องเปิดกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่าแผ่นเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงแบบไหนยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะวันนี้พี่บอลจะรีวิวข้างหน้าข้างหลังไส้ในมีอะไรแล้วเดี๋ยวที่เหลือพี่โบไล่แกะก่อนได้มาลุ้นรูปอย่างเดียว
ครับ อันนี้ก็ซิง8ครับ High tension นะ โอ้โหจะออกแนวออฟฟิศออฟฟิศนะ น้องๆเป็นสาวออฟฟิศ ข้างหน้าข้างหลัง โอ้ เป็นโฟลเดอร์ด้วยอ่ะ โอ้ มีชื่อเพลงนะครับแล้วเนี่ย High tension โดดดีดงนะ จากใจผู้สาวคนนี้นะ แล้วก็ที่เหลืออีก3เพลงก็น่าจะเป็นเหมือนกับเป็น voice อ่ะ เป็นแค่แบบเสียงเพลงอย่างเดียวนี่นะครับปึ๊บเปิดออกมา ดัน ดันสิ นี่ เขายังทำได้แบบว่าไอ้นี่เหมือนเดิมนะ คือซองใสยังแน่นคงแน่นแบบ เหมือนเดิม ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย อ่ะหน้าปกเหมือนกันเนาะ โอเค ด้านหลังอ่ะก็จะมีเป็น สำหรับแบบเครดิตนะครับสำหรับหลายๆคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นกราฟิกอะไร ด้านในเปิดมาเจออะไรเอ่ย เจอรูปไหมยังไม่เจอรูปอยู่ด้านใต้นะครับ อ่ะ ready โอ้ สวยเนาะน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
โง่น้ำหนึ่ง
งามแบบไทยๆต้องน้ำหนึ่ง
แต่นี้เขาดูแบบไฮลุคไฮมากเลย โอ้3คนนะ น่ารักจังเลยน้องเจน อ๋อ มีเหมือนกับแบบเป็นตารางนะ อันนี้น่าจะเป็นคนที่ติดเต็มเนาะ แล้วก็เป็นจะมีแบบเป็น
หน้าที่ไง
หน้าที่ด้วย โอ้โหเป็น
ใครทำอะไรบ้าง
ประธานสูงสุดนะ โอ้โห
CEO
เป็นหัวหน้านู่นหัวหน้านี่เลขาสุดสวยน้องเนยนะ โอ้ยิ้มสิ ดูสิ น่ารักจะตาย โอ้ มีทุกคนเลยพี่โบน้องเนย โอ้ ครบครบ
น่ารักน้องเนยน่ารัก
ครบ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 นะครับ ก็เนี่ย อันนี้ก็คือในแผ่นนะ ก็จะมีเนี่ยรูปทุกคนเลย นะครับ น่ารักครับ อ่ะ แน่นอนด้านหลังก็ โอ้ นี่มาเดี่ยวๆนะ ก็คือหนึ่งคนเดียว แล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไร เพลงนะ เนื้อเพลงนะครับ โอ้ ตัว CD อ่ะ กรึบ โอเค นี่ก็เป็น อ่ะ ฝั่งนี้ High tension นะ ไม่มีอะไรมากบนตัว CD นะ ก็ สะท้อนแสงวิบวับวิบวับนะครับ อันนี้เปิดเลยไหม
เปิดเลยบอลหนุน มาที่อย่างเราลุ้นพลิกเลย
ปุ๊บ น้องจ๋า
อ้าว จ๋าน้องจ๋า
โอ้โหพิธีกรรายการไง
รูปแรกเป็นน้องจ๋านะครับพิธีกรรายการของเรามาแล้ว
อันในเมื่อเป็นอันแรกเนี่ยก็เปิดดูข้างหลังนะลายน้ำก็โอเคลาย BNK เหมือนเดิมนะ
นะครับ
น่าจะกลับมาใช้อันนี้ประจำแล้วล่ะลายเนี้ยด้านหลัง
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่ากระดาษก็เป็นวง BNK นะก็ต้องใช้กระดาษ BNK
อันนี้เราลุ้นรูปแล้วนะ
รุ่นรูปแล้วนะเพราะว่าข้างในเรารู้แล้วเป็นยังไงนะ
โบดัน ลุ้นเลยนะโป๊ะอุ้ย music เอ้ยไม่ใช่โมบาย
โมบายโมบาย
โมบะ music มาถึง
โมบาย
music แล้วบอลลืมแล้วเหรอ
โมบายโมบายใจเย็นใจเย็น ไม่ลืมไม่ลืม
อ่ะเดี๋ยวเวลา
ไหนโมบายโมบาย
โอ้โหโมบาย จากวันนั้นสู่วันนี้ต่างกันมากเลยน้องโม
ชอบนะผมน้องๆเริ่มใช้ผมโทนนี้แล้วดูโอเคเลยนะ ชอบลุ้นอีก
ฟุ๊บ
น้ำใส
โอ้ย น้ำใสนี่ดี
โอเค
น้ำใสนี่ดีจริงๆอะไรก็ดี
เด็กฝึกงานเด็กฝึกงานโอ้ดูรอยยิ้มสิ ตาหายไปเลย โปลาโปลาปลาปลาใครหลิน พี่โบใครอ่ะ ไข่มุกปะ
สัจจังอ่ะชุดเนี้ย
ไม่ใช่
สตางค์
สตาร์
กลาง
โอ้โหยิ้มสวยขนาดนี้บอลไม่รู้จักอ่ะน้องสตางค์บอลดูสิ
แต่กระโปรงสีแดง
นี่ใคร
โอ้น้ำหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
นี่หลินไปแข่งไฟมาแท้ได้เลยเนี่ยวันนี้น้องเนยจะออกมาไหมขอสักรูปเถอะ
อ๋อพี่บอจำกระโปรงกับชุดน้องเนยได้อยู่แล้ว
ก็มีแค่รูปเดียว อุ้ย
เฮ้ยน้องเคงน้อง
อุ้ยเลย
เก่ง
เคงน้องเคง
เก่งโอเค
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
หรือ
ของคนติดเทรนด์บ้างอ่ะ
ใคร
ค่ะใคร แพนด้า
เอาแพนด้าเหรอ
แพนด้า
ลุคนี้ดีมากเลย
โอ้ผมยาวดีอ่ะแต่ว่าผมยาวไงก็เลยแบบ
โอ้โหแพนด้า
ใช่ แพนด้าครับ
แพนด้า
เออดูแปลกๆตาไปเนาะ
อยากได้รูปชุด MV บ้างอ่ะ
เอ็นบีป่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
แดงแดง
ใครลงมาอีก
เชียบางป่ะไม่ใช่
โอ้โหซัดจัง
โอ้โห
โอ้
ทำไมจำไม่ได้หลี
หลินจะจำไม่ได้อ่ะ ไหนหลินกิ๊กการ์ดหน่อยดิสัจจัง
สัจจังไงสัจจังจำได้กระโปรงมาครึ่งตัวอย่างเงี้ยบอกสัจจังเลยกอไปอีกดิโอ้โหสวัสดีค่ะสัจจังค่ะ มา MV อ๋อไม่ใช่
โอ
โอ้้สายลับบริษัทเนี่ยน่ารัก
เฮ้ย
คนนี้ดีพี่โบการันตี
แป๊บหนึ่ง
ออนมือผู้ไม่ปล่อย
เหรอ
ไม่ปล่อย
โอ้ไม่ปล่อย
ไว้งานจับมือเจอกันลูก
เนี่ยแหละน้องเนยอ่ะไปเฮ้ย
เฮ้ยดำดำ
ดำดำหลิง
ดำหลิน
เฮ้ยอันเนี้ยแหละ
เรียกว่าอะไรนะ MV
MV
ปึ๊บโอ้เจนเจนเจน
โอ้โห
อืม เจนเจนไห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 น
ปึ๊บ
อือหือ
ถ่ายเหมือน
ถ่ายบนดาดฟ้าเหรอ
ใช่ถ่ายบนดาดฟ้า
เฮ้ยเหมือนแบบถ่ายเหมือนเราถ่ายให้เขาอ่ะแล้วเขาก็โพสท่าให้
ใช่เหมือน
ว่า
อารมณ์ประมาณ
แบบเหมือน
เออ
นี้เลยอ่ะ
ให้เอออารมณ์แบบเหมือนถ่ายรูปกันเองอะนะ
เฮ้ยฉันถ่ายให้เธออยู่นะอันเนี้ยหลินถ่ายให้เจนเองแหละจริงๆแล้วอะ
มโนเก่งนะคนชื่อหลินเนี่ยเอา
เนี่ยพอเฮ้ย
แปลกๆไว้ก่อน
ดำๆออกมาสิ
โอเค
เฮ้ยหลินใครอะ
กระโปรงแดงใคร
สัจจัง
ไอ้ย
เอ
เฮ้ย
า
๊ะ ใคร
ใครอะ
น้องเนยหน่อยดีโอ้โห
ไม่รู้
โอ้แก้ว
โอ้โหครูแก้ว
แก้ว
ครูแก้ว
แก้ว
โอ้โห
แก้ว
ของดี ซีวิไล
กระโปรง เลยปะ
ไม่ใช่เนยเนยน่าจะเป็นมิวสิก
ไม่ใช่ อุ้ยมิวสิก
โอ
เออ้
ไปเอาไปลูกสาวครับ
อืมดี เปิดไหลด้วย
เฮ้ยเอ็มวี
เฮ้ย โอ้โห
ใครใคร ใครนึกออกไหม
จีจี้อันนี้ต้องเรียกว่าชีชี
ชิชิ
จีจี
เออรูปมัน feeling เหมือนแบบว่าเราถ่ายให้เขาจริงๆนะ
เออ
เออมันดูโอเคอะมันดูแบบ
มันก็พิเศษดีนะน้องเนย
ความแบบ
โหไม่ใช่แล้วอย่างงี้
กระโปรงแดงๆนี่น้องมิวนิก
โอ้โห ฟอนต์
ฟอน น้องฟอนมันน่ารักว่ะ
ดีดีน่ารักมันน่ารักอยู่นะปึ๊บ
โห
โอ้โห
ย
ใครวะ
เนยปะ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่ละ
เอ้ย
ไม่ใช่
โอ้โหตาหวาน
ตะวันตะวัน
ตาหวานครับตาหวาน
ไหนปวดถอดปวดดิเนี่ยโอ้โหชัดเจนโอตาแมน
ตาหวานตาหวานโอ้น่า
อืมแก้ว
แก้ว แก้ว
เอ้ยต้องได้
อือหือมินมิน
อืม มินมิน
มิน
น้องมิน น้องมิน น้องมิน
เปิดไหล่ด้วยนะครับ
อืม MV ไหมไม่ใช่น้องเนยเปล่าไม่ใช่
อืม
อืม
ใครเอ่ยมิวนิก
ใครอ่ะมีมิวนัก
น้องหลีกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แบมบูปะ
อันนี้แบมบูแบมบู
แบมบูแบมบูแบมบู
มานี้ก็หน้าเริ่มน่าจะคล้ายๆกันนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเนยน้องเนยน้องเนย
ไปครึ่งหนึ่งก่อนพี่บอลจะได้รู้
เปิด
ออนวะเอาไม่ใช่
โอโมบาย
โมบา ย
เออเนี่ยดูดีจริงๆนะรูปแนวเนี้ยสไตล์เนี้ยมันให้ความรู้สึกแบบ
โอ้โห
เออเก๊กๆหน่อยแล้วแบบ ปึ๊บ
โอ้ยใครอ่ะ
โอ้โหใคร
อุ้ย
มิวนิ
มิวนิก
มิวนิก
ลีกมิวนัก
รักมิวนิกิ
รักมิวน กไป
โอ้โหน้อง น้องลีกน้องลีก
โอ้โห น่ารักแหละเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เอ้ย
เหมือนอย่างนี้
อืม
อืมสีเหลืองตรงกลาง
มาเลย
สีเหลืองด้วย
เปล่าอ่ะ
ปึ๊บ
เออ
มาอยู
มาอยู
อยู่
่
อันนี้แหละเหมือนยิ่งกว่าเดิมอีกด้วยท่านี้มันทำให้ความเรารู้สึกว่าเราเป็นคนถ่ายให้เธอจริง
เดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้แล้วก็ปริ้นออกมาเป็นไอ้นี่ไว้แปะบอร์ด
ใคร เอ้ยผักขม
ผักโขม
ๆครับ ยังไม่ได้เปิดโอเคผักโก
ผักโขม
ยิ้มล่าเริงยิ้มล่าเริง
30 แผ่นไม่มีน้องเนยยังไงอยู่
เนยไหม ไม่
ใคร
ปูเป้
เว้ย
โอ้โห
ปูเป้
โอ้โหแอดมินัเลยเนี่ย
โอ้น่าร ก แอดมินแอดมิน
เอ้ย
โอ้ใคร
เอ้ยละต
รัตต
รั
า
า
ตะ
ครบเลยว่ะพี่โบ
ครบอะไรวะ
เจนยังขาดเจน
ครบคำนี้เออเจ
ยังขาดเจนอยู่แม่ครบคามิโอ้โห เฮ้ยคามิกูมี2 คน
สาม
นี่มันคามิแบบ triple เลย3 คน
โอ้โห
เน
มืดอย่างนี้
ย
เอ้ย
เอ้ย
โอ้โหดีมากเลยอ่ะ
น้องเนยน่ารัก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 โอ้คนนี้แป๊บนึงโอ้โห
MV หน้าแดงจริงจัง
น่ารักน่ารักมากเลยโอ้โหนี่น้องเนยน่ารักอุ้ยอย่ายุ่งสิของกูอย่าแตะ อย่ายุ่งน้องเนยให้ airtime หน่อยโอ้ นี่น่ารักนะครับ
โอ้ยแบบรูปเหมือนถ่ายให้เลยโอ้ใครถ่ายเนี่ย
โอ้ยน่ารักยิ้มสวยโอ้ยิ้มประวาน
ไหนนะ
ปึ๊บ
อือหือ
โอ้
ใครอะ
เปี่ยมเปี่ยม
เปรียบ
เปี่ยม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  เปี่ยม อะไรอะ
อ่ามาอยู่
อืมมาอยู่
อายุโอ้ได้สองแบบเลยได้สองแบบเลย
กูได้แล้ว
โอ้
กูได้แล้ว
ยน้องเนยขอน้องเนยขอน้องเนยรู้ชุดเซม
อัน
อ่า
อืม MV
ใคร
ไฟ
โอ
โอ้โห
้
น้องออนจับ
ออน
ดีดีจังเลย
คู่มา
ออนมือไม่ปล่อยมือไม่ปล่อย
ดี
ดีของดีของดี
ความรู้สึกเหมือนยุค90เลยนะแล้วพอเรามีรูปอะไรแบบนี้แล้วมันไม่ได้จับรูปที่แบบมันเป็นแบบ อย่างเงี้ยมานานแล้วอะพี่โบ
เหมือนนี่เขาน้องก็ถ่ายฟิล์มมากล้องฟิล์มอะ
เออ
อารมณ์นี้เหมือนกล้องฟิล์มเลยนะ
ใช่มันความรู้สึกเหมือนกล้องฟิล์มเลย
สุดท้ายแล้วน้องเนยมาเลยจบๆกันไป
อ่า
โอ้ว้าวโอ้ MV
ตามอีกแล้วปึ๊บ
อือหือ
มาอยู่อีกรอบห่นึ่งกลับมาอยู่มาตูก็เลยเอามาอยู่ไปแล้วกันน่าจะชอบนะ
มาอยู อีกรอบหนึ่ง โอเคไปน้องก็น่ารัก ใครก็ได้น่ารักหมดละตอนนี้ โอ้โหวันนี้แม่งประสบความสำเร็จไว้บอลได้รูปที่ยากที่สุดของโลก
ผลิตก็ได้แล้ว
ยิ้มประวานของเรา
มันยากมากเลยเหรอหรือว่ายังไง
ไม่รู้แต่ความรู้สึกว่ามันยากนะ
เหรอ
วันนี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก นะครับที่เราได้เจอ
เออได้น้องเนยมาก็โอเคแล้ว
ได้น้องเนยแล้วถือว่าโอเคแล้วนะครับน้องเนยวันนี้ได้คอมมาประมาณ
ปี้ happy
3คอมนะ
ครับ
ที่เป็นคู่กันนะเป็นการเปิดแผ่นเลือกตั้งรอบที่2ของเรา
ใช่
ที่มีคนเลือกตั้งนะครับมันจะมี High tension อีกชุดหนึ่งเขาเรียกว่า Photo Book ก็สั่งไว้นิดนึง
อืม
เดี๋ยวถ้า Photo Book มาเดี๋ยวเราเอามาเปิดอีก
อ๋อเปิดให้ด้วย
สั่งให้อีกเหมือนกันแต่อันนี้คือมาก่อนก็ยังไงก็ฝากติดตาม แน่นอนในเนื้อวันเกิดน้องเนยก็ต้องมีเฉลิมฉลองพี่โบก็ต้องสั่งนี่เลยครับเสื้อวันเกิดน้องเนยสิครับ
มากรีดเลยไหม
มากรีดสิครับจะรออะไรอันนี้ก็จะเป็นเสื้อวันเกิดน้องเนยใช่ครับของปีนี้พี่โบสั่งมา2ตัวครับลายก็น้องเนยออกแบบนะครับเป็นชุดสีดำตามที่พวกเรา
ของปีนี้เหรอ
request กันเนื่องจากว่าเสื้อวันเกิดเราไป request กับน้องเขาทุกคนว่าขอสีดำสั่งมา2ตัวไซส์
สีดำ
L and then อันนี้ต้องบอกก่อนพี่โบจะรีวิวตัวหนึ่งแล้วใส่ใช้อีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไว้สำหรับไรบอลเก็บไว้
เก็บไว้
เป็นที่ระทึกว่ายังไม่ได้ใช้เสื้อก็อันนี้ก็จะเป็นไซส์ L นะครับ BNK48 นะครับตรงนี้ให้ดูตรงนี้นะครับ
ไซส์ L นะ
ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ
อ่า กางออกมาเลยนะโอ้ดำทั้งตัวเลยนะเนี่ย
ดูสัญลักษณ์กับใกล้ๆสัญลักษณ์นะครับ
นะ มีอยู่ตรงหน้าอกนะที่ตรงเหมือนกับตรงกระเป๋าเสื้อเนาะ เขาบอกว่าเนี่ยพวกคุณเป็นของขวัญที่ดีนะที่ดีที่สุดเลย
ก็ดีอยู่แล้วนะตอนนี้
เป็นของขวัญให้หนูตลอดไปนะคะ
เสื้อน่ารักแค่เขียนแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ก็คือเนี่ยดำมาหมดเลยเรียกว่าใส่ง่าย
ใส่ง่าย
พูดเลยว่าใส่ง่ายแล้วก็แน่นอนด้านหลังนะครับ วันเกิดปีที่23นะครับ
23 ปีละ
23ขวบแล้ว นี่อันนี้เป็น
เป็นสาวขึ้นอีกปีหนึ่ง
คือแบบมันความที่แบบมัน simple มันเรียบง่ายแบบใส่สบาย
นี่ง่ายๆเนี่ยพี่โบใส่ข้างหลังก็เนี่ย
โอเคใส่สบายมากเลยไม่มีอะไร โอเค
นะก็นี่ก็ง่ายๆนะผมชอบนะเสื้อแบบนี้ออกแบบแบบใส่ได้ทุกสถานการณ์
สบายสบาย
เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้อวยพรวันเกิดน้องเนย
อ่า
นะครับก็ปีที่แล้วก็อวยพรไปแล้วนะครับปีนี้ก็อวยพรอีกทีก็ให้น้องเนยมีความสุขประสบความสำเร็จคิดอะไรก็สมความปรารถนาอยากได้อยากทำอะไรติดอะไรยังไงก็ให้สมปรารถนาการทางการงานสุขภาพนะ เจ็บป่วยอย่าเจ็บอย่าป่วยจะได้ไปที่นู่นที่นี่ได้ต่อแล้วยูนิต
อ่า ใช่
LA ก็เดี๋ยวรอมาทุกอย่างซาก็คงจะได้ไป
ไม่ต้องห่วงนะ
นะ ก็เราเป็นกำลังใจให้เสมอ ทุกปีประมาณนี้นะวันนี้ก็ของทาง
ครับ
SPIRIT Channel ก็อวยพรวันเกิดน้องเนยประมาณนี้ใน ตัวแทนของช่องแล้วกันเนาะอย่างแรกเลยกด subscribe
อ่ะฝากช่องด้วยนะครับ
กดกระดิ่งนะครับอย่าลืม
ไม่พลาดตอนต่อไปนะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เขียนคอมเมนต์นะครับก็เขียนคอมเมนต์
อะไร อวยพรแล้วกันน้องเนย
เขียนคอมเมนต์อวยพรวันเกิดน้องเนย
อ่าฮะ
ใครอวยพรอวยพรไปเลย
ครับ
เต็มที่
อืม
เดี๋ยวถ้าน้องเขาอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวน้องเขาอ่านเอง
อ่า
เขียนคอมเมนต์ไว้อวยพรวันเกิดถ้าน้องเขาอ่านเดี๋ยวเขาน้องไล่เรียงจากข้างล่างเอง
อืม
นะโอเค
ครับ
ตามนั้นวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สุขสันต์วันเกิดนะน้องเนย
สุขสันต์วันเกิดนะครับ